สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องฮักแพงและคน Official นะคะ ตอนนี้เขาก็กลับจากโรงเรียนแล้ว
เอาไม่กินเนี่ย
เจ๊เพชร
เฮ็ดเจ
หนูลูก
ลวกหนู
ลูกหนู ผู้บ่าวซ้ำหน่อย
นี่นะคะ เขามายังเล่นเยอะท่าบรรยากาศ
แห้งเหรอวะ
เยอะอัน
บรรยากาศบ้านเฮานะคะ อุ้ยสวยมากท้องฟ้า ท้องฟ้าสวย สวยอีหลีอ่ะ แบบ ให้นะจังสิ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวนะคะ
นี่หลอกเจ้า
<laughs> อหย่างก่อ
นี่หลอกเจ้า
ผู้ใดสอน
สวัสดีค่ะ
ดาราคนดัง
อันนี้พี่เพนนะคะ ไปใส่ด้วย
ไปตลาด
เที่ยว
ไปบ่
ซื้อน้ำมากินเด้อไปตลาด
เพชรจ้าเพชรจ้าคือบ่ใจดี
เอามุกกลับย้ำเลยเนี่ย
กลับมื้อคืนนี่
เอา โมเมนกลับสารคาม
มื้ออื่นบ่ มื้ออื่นล่ะ มึงกลับยามไหน
เดี๋ยวมามึงเดี๋ยวบอกคำบ่มวน
ย้ำมือ4 โมงเช้า
เธอกลับตอนไหนหรอเพน
กลับพรุ่งนี้
ตอนไหนหรอ
กลับ4 โมงเช้าค่ะ
อืม
ไป ไปตลาดกัน
บ๊ายบาย
เฮ้ยเยอะกัน
โอ้ยลงไปหยัง
ลงมาเลย
จักว่านะผู้ใด
พระเจ้าเอานมมากินนะ โอ้ยที่โอ้ยที่ มานี่สิบอกอันนึง ตามมา ย่างลงมา ไปท้ายทางนี้เขาไม่ค่อยแกล้ง
เอาทายท้องฟ้าไหมบ่ได้ทายคุณ
สิบอกอันนึงค่ะ ต้นไม้เห็นต้นไม้นะปะหันไป เห็นต้นไม้อันนี้ปะ
อืม
นี่คือจุดเริ่มต้นของหนูที่ ตะกี้หนูซิมิน้องชายของพี่ เปีย
บ่ปอ
แม่น้องปอนะคะเป็นเด็กน้อยผู้ชายนี่แหละ หนูอะอยากตอนนั้นใจแบบว่า เฮ็ดจั่งใดค่อยสิได้ไปอยู่วงหมอลำดี ก็เลยหาหม่องอัดเสียงซึ่งจะบ่อัดอยู่ในบ้านเพราะว่าทั้งเสียงไก่เสียงกาเสียงคนเว้าแบบ มันดูไม่สะดวกนะคะก็เลยชวนน้องปั่นจักรยานออกมานี่แหละ ก็มาอัดเสียงอยู่หม่องนี้แหละ ผู้น้องเป็นผู้อัดมีฮอดคนเลี้ยงงัวเลี้ยงอันนี้อยู่ข้างหลังทั้งงัวอะไรทั้งอัดเสียง กะอัดแล้วก็ส่งตอนนั้นส่งไป เสียงวิหกเสียงวิหก ก็ตอบกลับมา แต่ว่าเขาก็บ่ได้ทักไปรายละเอียดต่อแล้วก็ส่งไปใจเกินร้อย พี่แอดมินเพจใจเกินร้อยก็บอกว่า ส่งประวัติไปให้ พ่อบอยเลยนะคะ แต่ว่าตอนนั้นก็ลังเลอยู่เพราะว่าอีก2-3วันจะมีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแสดงที่ใกล้ๆบ้าน ก็เลยถือโอกาสไว้ก่อน งั้นขอไปออดิชั่นก่อนนะคะ กะตอนนั้นอัดเพลงมีวาร์ปนะคะ ถ้าผู้ใดอยากฟังมีวาร์ป แต่ไม่กล้าเปิดตอนนั้นโอ้ยจากตอนนั้นก็ได้ถือว่าแบบเสียงบ่ทันรู้เทคนิคอหย่างขนาดนี้นะคะ เสียงก็ยังบ่มีคนสอนบ่ทันมีครูอหย่างบอก
แพงคลิปแรกแพงลงที่
แม่นแพงมาอัดเสียงนี่แหละทงนา
เปิดในเบิ้งนะเด้อ
อยากเบิ่งบ่
เออ
เบิ่งในเบิ่งเนี่ยเด้อ
มันคือเก่าอ่ะ
มันสิหยังเกาะมันสิหยังเกาะเจเพชร
มันจะคือเก่าวะ มัน
คือเก่าอยู่เสียง
สิคือที่ว่าวะ ว่าแม่นสีจังสีดิจังสีดิ
น้องเพิ่นก็ได้
ก็เยอะเลยเขากลับบ้าน
เอามากินน้ำแน่
เดี๋ยวถ่ายดาราช่องให้ดูนะคะ
ขอกินหน่อยค่ะเฮียบ่ได้กินซะ
พี่เพชรคะ
ยัง
เจ๊เพชร
ยัง
วันนี้มีการบ้านไหม
วอ
รู้ว่ามีกลับไปทำเลย
พูดไทยเป็นคนไทยต้องพูดไทย
เป็นคนไทยค่ะ ต้องพูดไทยสายบอกให้ฟังแน่
ให้เด็กเทพเอากันนะ
EOORER
โอ้ยป้าเข้ากลับบ้านนะคะ บรรยากาศดีปะคะทางออกหมู่บ้าน ทางเข้าออกนะคะ หมู่บ้านหนูจะเป็นหมู่บ้านที่แบบว่า อยู่กลางทุ่งนาซิมิกเนี่ย เป็นวงกลมเลย มี60หลังคาเรือนนะคะ ที่อยู่กลางทุ่งนา หลายๆบ้านหลายๆคนอาจสิบ่รู้จักนะคะ บางเทื่อก็บ่ขึ้นในหัวในแมปเด้เพราะว่ามันแบบ
เป็นหมู่บ้านเมืองลับแล
รับ <laughs> อีหลีบ่
เพื่อนบอกว่าเมืองลับแล หมายถึงว่าแบบคนที่มาแบบก็บอกเสียงเพราะว่ามันอยู่ลึกหาบ่พอจังซี้ขึ้นบ่ขึ้นในแมปนะบางเที่ย
มานะคะ เบิ่งผู้ลังคนขี่ไปก่อนหมู่เนาะเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินโออิชินะคะอิชิตัน อุ้ยแต่ว่าแพ็กเกจนี่บ่เห็นตัวแล้วเยอะอื่นมันคืออิหยังเล็บหนูหักไปเล็บหนึ่งตอนไปฟ้อนนาฏศิลป์ บ่บ้านคนอวย อย่าเด้อ แบบว่าคนในหมู่บ้านเห็นบ่คะ เพิ่นก็สิปลูกแบบปลูกสวนปลูกหญ้าปลูกผัก ลูกผู้ใดนั่น
แม่น อยู่แม่สร้อย
เลี้ยงกาเลี้ยงไก่
มันคือจุกจิกอะ มันคือหยัง คือจุกจิกแท้
คือได้ยินมันคือได้ยินเพชรจ้ะ
เออ
<coughs> เลี้ยงไก่เลี้ยงกาหั้นดอก เพื่อจะแบบว่าประหยัดต้นทุนนะคะ ส่วนมากก็ บางอย่างผักบ่มีก็ย่างหาขอนำบ้านเนาะ หมู่บ้านก็สามัคคีค่ะเป็นกันเอง
แม่น ฮักกันเป็นแบบว่าแบบพี่น้องกันเบิดบ้านอะเออ
ส่ำสายเลือดเดียวกันเบิดบ้าน แค่แยกกันอยู่เฉยๆนะคะ ไปย่างกลับบ้าน บางท่านหรือบางคนอาจจะยังบ่รู้นะคะ ว่าบ้านหนูอยู่ไส นี่ล่ะคลิปนี้ เฮาสิย่างฮอดหน้าบ้าน แม่อ้อม สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นลานกลางบ้านที่ เวลาเข้าเวลาออกหมู่บ้านก็จะเห็นนะคะกะศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เป็นที่ เคิ้นที่อิหยังที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในหมู่บ้าน
อืม ที่พึ่งทางใจ
มาไหว้มากราบนะคะ ศักดิ์สิทธิ์แฮง นี่นะคะจะถึงแล้ว คืนนี้เรามีนัดกันไลฟ์สดนะคะ ตอนนี้ วิจะ6 โมงแล้วเท่าไหร่6 โมงแล้ว
อืม
ยาวๆ อาจจะถึง2-3 ทุ่มนะคะ บรรยากาศยามแลงๆ ท้องฟ้าแบบสวยมาก หาลังมือนี่มกนกอันแล่นแล่นต่อแถวกันบักหลาย หมู่บ้านที่ร่มรื่นนะคะ ช่วงอากาศหนาวนี้แฮงเป็นตาอยู่ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อพ่อแม่ไว้แค่นี้นะคะ ติดตามพวกเราได้นะคะ คืนนี้ไลฟ์สดยาวๆ ร้องเพลงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย